ปลูกกาแฟวันนี้ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ความโดดเด่นของคุณสมบัติเขาคือ
ค่ะ ลูกของมันจะโตกว่ารุ่นเก่า และข้อของมันจะถี่สุกเสมอ สุกทั้งช่อ น้ำหนักดีขึ้นนะคะ
กาแฟของที่นี่มีรสชาติที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส่องสูตรลับกับปุ๋ยไข่มุก จะนำทุกคนมาในพื้นที่ของตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ และท่ามกลางภูมิประเทศและทิวทัศน์ที่สวยงามที่กำลังแลเห็นอยู่นี้นะคะ บอกได้เลยว่าพื้นที่ตรงจุดนี้เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่กำลังมีชื่อเสียงมากเลย ที่นี่รู้จักกันในนามของผาเปิดใจค่ะเป้าหมายที่เราจะพาทุกคนมาส่องสูตรลับด้วยกันนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะที่นี่มีความสำคัญในแง่มุมของการเป็นแหล่งปลูกกาแฟชั้นดีคุณภาพชั้นหนึ่ง เป็นกาแฟสองมหาสมุทรค่ะ และกาแฟสองมหาสมุทรแห่งนี้ ได้รับการขับเคลื่อนให้เป็นสินค้าโอท็อปนวัตวิถีชุมชนบ้านพันวาล ภายใต้ชื่อกาแฟผาเปิดใจ
สวัสดีครับ ผมนายธนกรตุ้มเมืองโดนเป็นเลขาของชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านพันวาลผาเปิดใจครับ ที่นี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟโรบัสต้าชุมพรแท้ครับ เป็นกาแฟ 2 มหาสมุทรสูงจากระดับน้ำทะเล 488 เมตร ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมฝั่งทะเลอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยพัดผ่านอยู่ตลอดเวลาตลอดทั้งปีทำให้กาแฟของที่นี่มีรสชาติที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ เป็นความภาคภูมิใจของชุมชนเราครับ และได้มาแปรรูปเป็นกาแฟผาเปิดใจ
และในวันนี้แหละค่ะ เราจะให้ทุกคนไปรู้จักกับเกษตรกรมืออาชีพ ที่มีประสบการณ์ในการปลูกกาแฟที่ตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรแห่งนี้มาไปพบกับเธอเลยค่ะ
ค่ะ นารยากิติเวทยานุสรณ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่านกค่ะ สมาชิกกลุ่มของโอท็อปนวัดวิถีพันวานผาเปิดใจค่ะ ปลูกกาแฟมาที่นี่ก็ประมาณ 27 ปีแล้วค่ะ รุ่นเก่าๆที่เราปลูกมันเริ่มอายุมาก ตายไปบ้าง เราก็เลยปรับปรุงใหม่ ปลูกใหม่ ปลูกเริ่มปีนี้ได้ปีที่ 3 เขาจะเม็ดสวย เม็ดโตผลผลิตดี มีโรงงานรองรับ แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์ของผาของเราเองด้วย เป็นกาแฟผาเปิดใจ พวกเราขอฝากกาแฟของผาเปิดใจด้วยนะคะ
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน พัฒนาการของเกษตรกรที่เขามีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และวิธีการจัดการ ไม่ว่าจะในเรื่องของต้นและธาตุอาหาร เป็นสูตรลับที่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดกับการที่เราจะไปส่องด้วยกันในวันนี้ นกขาประสบการณ์ที่มาปลูกกาแฟโรบัสต้าที่รับร่อพื้นที่ตรงนี้เลยป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ จะเป็นกาแฟทั้งหมดเลย
อ๋อ
จะไม่มีกระทั่งทุเรียน
บนเนินเขาตรงนี้เป็นแปลงกาแฟในอดีต
ค่ะ
แต่ปัจจุบันล่ะ
ปลูกเป็นพืชสวนผสม ปลูกอันนี้ขายช่วงนี้นะ ปลูกนี้ขายช่วงนี้นะ ให้มันได้มีรายได้ทั้งปี
ค่ะ มองเรื่องของการปลูกแบบผสมผสานเพื่อให้มีพืชเสริมรายได้เป็นระยะระยะไปแต่กาแฟทิ้งไหม
ค่ะ ไม่ทิ้งค่ะ
ทำไมไม่ทิ้งล่ะกาแฟมันดียังไง
ตอนนี้เรื่องตลาด
ค่ะ
ต้องการ
ค่ะ
แล้วกาแฟเริ่มขาดตลาด
พื้นที่ที่มีความเหมาะสมณระดับความสูงสักเท่าไหร่ที่กาแฟเขาชอบ
อยู่ตรงนี้ประมาณ 400 เมตร
และได้ข้อมูลพื้นที่ที่มีระดับความสูง 400 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่กาแฟพันธุ์นี้ชอบค่ะซึ่งกาแฟที่เธอปลูกเป็นพันธุ์โรบัสต้าค่ะ ว้าว นี่เหรอกาแฟของเธอ
ค่ะ
มันห้อยช่อแน่นขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหทำไมมันผลใหญ่อย่างเงี้ย ขออนุญาตมาส่องใกล้ๆและเพื่อให้เห็นคุณสมบัติเด่นกันชัดๆของกาแฟพันธุ์โรบัสต้าพันธุ์ใหม่ความโดดเด่นของคุณสมบัติเขาคือ
ค่ะ ลูกของมันก็จะโตกว่ารุ่นเก่า และข้อของมันจะถี่ เห็นไหม
ถี่มากเลยอ่ะ
แล้วมันจะสุกเสมอ จ้ะเพราะว่ารุ่นเก่าๆมันจะสุกในพุ่มเดียวกันเนี่ย สุกมั่งไม่มั่ง แต่ตอนนี้มันสุกทั้งช่อ
อ๋อ นั่นน่ะสิ และแสดงว่า
เนี่ยความแตกต่างของ
ความแตกต่างนะโอ้โหนี่ก็ช่อหลายรุ่น
รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ ค่ะ เนี่ย
พี่ว่าใบมันก็ใหญ่กว่านะนก
ใช่ค่ะ มันสวยอะค่ะ
ใบมันก็เขียวเข้มใบมันก็ใหญ่มากเลยโอ้โหนี่ดูสิยังกับพวง
จ้ะ น้ำหนักก็ดีค่ะ
น้ำหนักดีมะ
ดีค่ะ น้ำหนักก็ดี
ปลูกกาแฟวันนี้ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราไปเน้นแต่อินทรีย์ อินทรีย์ก็จะมีแต่ยอด ในการบำรุงลูกมันก็จะ ไม่ดี สุดท้าย เราก็จะต้องมาที่ปุ๋ยเคมีเหมือนเดิม แต่เราก็จะไม่ทิ้งปุ๋ยอินทรีย์ให้ดินมันเสีย
ค่ะ เวลาจะเริ่มต้นปลูกกาแฟโรบัสต้าเริ่มต้นยังไงใส่ปุ๋ยยังไง
เริ่มต้นในการปลูกได้สักประมาณเดือนครึ่ง ให้มันติดแล้วให้รากเดินนิดหน่อย เราจะเอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่แล้วก็เราจะถากดินกลบเล็กน้อย อย่ากลบเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเหลือง พอสักประมาณมันเริ่มแตกพุ่มสวยๆ เราก็ปุ๋ย 4600
อ๋อเป็นปุ๋ยเคมีแล้วนะคะใช้สูตร
ใช่ค่ะ ใช่ 4600 เพื่อการเจริญเติบโตของยอด
ใส่มากน้อยแค่ไหน
ของ ใส่สักประมาณช้อนแกงเนี่ยค่ะ
อ๋อ และการหว่านแล้ววิธีการใช้
น้ำแกงเล็กๆหว่านรอบใบเนี่ย
อ๋อ
ใบข้างนอกอย่าไปหว่านติดต้นมัน
รอบรัศมีทรงพุ่มของใบเขา อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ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 ค่ะ
หว่านให้มันกระจายกระจายค่ะ
แล้วไอ้สูตรเนี้ยมันจะถูกยืนในการใช้ไปนานแค่ไหนและจะมีการปรับเปลี่ยนเมื่อต้นเขาอายุเท่าไหร่
จะ หลังจากที่สูตร 4600 ไปแล้วอ่ะก็สักประมาณเดือนครึ่งหรือ2เดือน
อืม อืม
เราก็จะเปลี่ยนเป็นสูตร 15 สูตรเสมอหรือสูตร 16 ให้เป็นสูตรเสมอ
อ๋อสูตรเสมอ ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มันเลี้ยงต้นความแข็งแรงของมัน มันจะได้ไม่เอาแต่ยอด
อ๋อ มันจะถูกใช้ไปนานกี่เดือน
ถ้าปีที่1ถ้ามันยังไม่มีผลผลิตเราก็ยังจะไม่เปลี่ยนสูตรเราก็จะยังคงสูตรนี้อยู่ ถ้ามันมีผลผลิตเราจะเปลี่ยนเป็น 13 13 21
พี่สงสัยนิดนึงว่าสูตร 13 13 21 เนี่ย สิ่งที่เป็นหัวใจในการใช้ปุ๋ยสูตรเนี้ยใช้กับกาแฟระยะไหนหน้าตายังไงรุ่นไหนนี่ขอดูตัวอย่างหน่อยได้ไหม
ใส่กับกาแฟรุ่นก่อนจะเก็บเกี่ยวสัก2เดือนค่ะเพราะว่าเราจะให้น้ำหนักมันเต็ม
แล้วใส่มากน้อยแค่ไหนสำหรับ 13 13 21
ต้นหนึ่งทรงพุ่มนี้ประมาณ6กำมือเราอะค่ะ หว่านกระจายทรงพุ่มเลย
ค่ะหลังจากใช้ 13 13 21 แล้วสิ่งที่ค้นพบคือ
น้ำหนักดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อายุที่เขาจะเริ่มติดดอกและให้ผลเราเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน
ปีที่2ก็ได้รับผลผลิต
24 เดือนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้เก็บผลผลิตเลยต้นทางของพันธุ์เนี่ยมันมายังไงอะ
ค่ะ มันเป็นพันธุ์ที่เขาเอาต้นตอดั้งเดิมเอามาเสียบยอดพันธุ์ที่ดีมาปลูก
เร็วด้วยมะ
แล้วได้ผลผลิตเร็ว และผลผลิตก็คุ้ม
กำลังทำอะไรอยู่แล้วทำเพื่ออะไร
ตัดแต่งหลังการเก็บเกี่ยวค่ะเอากิ่งที่มันเสียออกค่ะตัดแต่งเสร็จก็ให้มันพักตัวสักประมาณ1เดือน เราก็จะมาใส่ปุ๋ย 4600 เวลาที่เราเก็บลูกออกไปแล้วต้นมันจะโทรม เราก็ต้องบำรุงเอายอดก่อนค่ะ
สูตรลับสำคัญในการปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าของชาวชุมชนบ้านพันวาลคือ มีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของต้นกาแฟโดยพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 400 ถึง 488 เมตร และยังได้รับอิทธิพลของลมพัดผ่านถึง2มหาสมุทรตลอดทั้งปี ใช้พันธุ์กาแฟที่ผ่านการปรับปรุงคัดเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมให้ผลผลิตที่ดีกว่าพันธุ์ดั้งเดิม ให้ความสำคัญในการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์อย่างสม่ำเสมอ เข้าใจถึงความต้องการธาตุอาหารของกาแฟที่ต้องได้รับเต็มที่ตลอดอายุการเจริญเติบโตและให้ผลผลิต จะใช้ปุ๋ยสูตร 4600 ในอัตรา 20-30 กรัมต่อต้นสำหรับกาแฟปลูกใหม่ที่มีอายุไม่ถึง 1 ปี โดยใส่ต่อเนื่องเดือนละครั้งนาน 2 เดือน และจะใช้ทุกครั้งหลังการตัดแต่งกิ่ง ระยะส่งเสริมความแข็งแรงสมบูรณ์ของต้นเพื่อเตรียมการออกดอก จะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ 16 16 16 ในอัตราครึ่งกิโลกรัมต่อต้น ใส่เดือนเว้นเดือนสำหรับต้นกาแฟที่ให้ผลผลิตแล้ว และใช้ปุ๋ยสูตร 13 13 21 ในอัตราครึ่งกิโลกรัมต่อต้น ใส่1ครั้งในช่วงก่อนเก็บเกี่ยว 2 เดือน เพื่อเป็นการบำรุงผลและเพิ่มน้ำหนักให้กับกาแฟ ผลผลิตของกาแฟจากแหล่งปลูกของชุมชนบ้านพันวาล นอกจากการจำหน่ายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมแล้ว ยังรวมตัวกันเพื่อผลิตเป็นสินค้ากาแฟเฉพาะถิ่น โอท็อปนวัดวิถี ภายใต้ชื่อ กาแฟผาเปิดใจ ชุมชนบ้านพันวาล ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะของแหล่งปลูก เพื่อจำหน่ายอีกช่องทางหนึ่งด้วย ติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ได้ในคลิปต่อๆไป เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน